อันนี้ตัดออก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้บริบาลสามมวลครับวันนี้เรามากินยำมังกรโต๊ะจีนนะครับสิแซ่บบ่แซ่บมาซิมเบิ่งเด้อพี่น้องกุ้งตัวบางใหญ่เด้อตัวบางใหญ่หรือเปล่า อันนี้ก็ตัวใหญ่หรือเปล่า
โอ้ยเกิดฝนซ้ำเหี่ยว
ปลาหมึกปลอมนะครับพี่น้อง
<laughs> มันเสียหายอย่าไปเว้าแนวนั้น
คือไม่ใช่ อย่างมันเป็นการตลาดจะบ่เข้าใจ
มาปลอมมาเปลี่ยนหยัง
เพราะมันมาแหงต้นแหง
ว่าเป็นตาแซ่บอีหลีครับพวกเนี้ย
รายการหยังครับนี่รายการอิหยังครับ
รายการอีสานแอบแดก
อีสานยิ้มแดง
รายการอีสานแอบแดกนะครับ
รู้ว่าเขาไปหาได้ว่า
ไม่ได้กินง่ายดอกข้าแต่บอก
ข้างหน้าเป็นใหญ่หลายเป็น
ข้าวผัดก่อนครับ
บ่บ่มานี่ซิว
ย่าไปเอาประจำ เสียย่าไปเอาประจำ
บ่ลงทุนจักเกลือนี่แต่ว่าหมอยไทย
บ่บ่ต้องลงทุนดอกเฮาน่ะแปรเรียบช่วงโต๊ะจีนหลายๆนี่แปรเรียบโลด
เพิ่มมันออกก็เลย
<laughs>
เอามันครบซุเมนูโลดขาหมูนี่ขอเพิ่นมาเป็นขาเลย
พอได้เตี้ย คือประหารชีวิตดีเถอะมันก็แหนเนาะ
อืม
อันนี้กระสมอันนี้กระจางเอาเอาดี
ชัดเจนเนาะ
ชัดเจนอะไรไม่ชัดเลยนะ วันนี้เขามาเสิร์ฟตัวจีนอยู่ปทุมราชนะครับ โควิดกะยานเงินกะอยากได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเริ่มไปฉีดวัคซีนด้วยเหรอ
สีแล้วติดบ่
ฉีดแล้วก็ติดคือเก่าเด้อถ้าไปหม่องมันน่ะ
โอ้ ชัวร์ดิ
จะดีก็บ่ฉีดพี่น้อง อย่าลืมไปฉีดครับ
ฉีดเพื่อความสบายใจเจ้าของ
เพื่อความสบายใจหรือเปล่า
หรือเปล่า
<laughs>
บ่ย้านแขนขาลอยตั่วล่ะ
บ่ลอยครับ ผู้ลอยก็นอนอยู่เรือน แต่ว่าข้อยบ่ลอย
แขนขาลอยบ่ย้านย้านแต่อย่างอื่นลอย
มียาแวกาอยู่บ่ต้องย้าน แข็งจนปวด
โอ้โห
พูละตอน
มันดีจริงๆ
ฉันก็เอาบนเลยตอน
มันแข็งจนปวด
มันส้มมากเลย
มันปวด
เออ
เคยกินอยู่บ่
เคยครับ
แม่นอยู่มันได้ผลปานนั้นบ่เห็นแต่เขาโฆษณา
คันคันกินหลายผลจะเป็นแนวนั้นแหละ
ผมกินสองอังกินสองซอง
เขามีขายอยู่ไส
มันเกินขนาด
ผม
กินหลายผลว่าว่ากินสองซองซองเดียวมันก็
สั่งในผมสั่งในผมสั่งในไลน์
บ่
ซองเดียวมันก็เห็นผลแล้ว
บ่
มันมีผลปฏิกิริยาปานนั้นบ่
มันก็แข็งไง เอ้าเขาบอกเรื่องหยัง